นันทา พลิกจากตามหลังศูนย์ต่อสองเซตเนี่ยมา ไล่มาเป็นสองเซตเท่ากันนะครับ แล้วก็ต้องตัดสินกันใน เซตที่ห้าครับเอาครับมาชมกันต่อครับวันนี้กองเชียร์นี่ดังลั่นไปหมดแล้วครับ ถ้าสวนสุนันทาชนะวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้ต้องไปเจอกับสวนดุสิตนะครับ แล้วก็ทาง แม็กเทค เอ ที ซี ซี ต้องไปเจอกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ซึ่งไม่แน่นะครับ ทีมอันดับสองเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นทีมไหน ดังนั้นวันนี้เนี่ย ยังต้องลุ้นกันยาว เอาละครับเสิร์ฟเลยครับขึ้นมาตีครับสุมาลัย ให้วิรวันตีใส่เดือนเพ็ญครับเดือนเพ็ญยังรับเอาไว้ได้ล้นขึ้นมาพรพิมลตีดีมากครับ คะแนนแรกนะครับเป็นของทางแม็กเทคครับ แม็กเทคสรยาเสิร์ฟครับตรงนี้ต้อง ตีบอลข้ามไปก่อนนะครับนี่อ่อนรับไม่ได้ให้วิรวันตีบอลโค้งได้ดีครับ สองศูนย์ต้องเร่งแล้วนะครับคือในตอนนี้ไม่ต้องมาสนใจแล้วนะครับว่า ผลการแข่งขันจะเป็นไงเป็นการเล่นในเซตสั้นครับสิบห้าคะแนนต้องได้คะแนนเยอะๆเอาไว้ก่อน แล้วเสิร์ฟลงด้วยครับรัตดาวันตรงนี้นึกว่าลูกออก
ทีมแม็คเทคขอเปลี่ยนตัวหมายเลขหกออกหมายเลขแปดเข้า
สรยาตัวเซตนะครับของแม็กเทคเสิร์ฟครับเนี่ยนะครับเสิร์ฟจี้เข้าหารัตดาวัน ตีพลาดครับ
ทีมสวนสุนันทาขอเปลี่ยนตัวหมายเลขสิบห้าออกหมายเลขแปดเข้า ทีมสวนสุนันทาขอเปลี่ยนตัวหมายเลขแปดออกหมายเลขสิบห้าเข้า
แล้วก็บันเสิร์ฟครับ ลูกนี้ ตีใส่เดือนเพ็ญนารีเหลือเลยครับ นี่แหละครับคือพอเล่นเซตสั้นแล้วเนี่ยในตอนนี้ไม่มีเวลาที่มามารอมารอคู่ต่อสู้แล้วนะครับ ต้องพยายามเล่นทำคะแนนให้มากที่สุด ห้าหนึ่ง อินชลิตาลูกนี้ตีเสียไปเองนี่ครับคือรูปร่างสูงจริงนะครับแต่ว่าจะตีเป็นคะแนนนั้นตีไม่ได้ครับ ต้องขอเวลานอกเลย
ทีมสวนสุนันทาขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
คือไม่แข็งแรงนะครับชุติมาเนี่ย สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยจังหวะที่ขึ้นตีก็ตีแบบกระโดกกระเดกนะครับ ตามหลังอยู่ห้าคะแนนนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สวัสดีครับกนิกาเสิร์ฟให้ แม็กเทค เอ ซี ครับเสิร์ฟลึกมากครับลูกนี้ สุมาลัยหยอดมาแต่ว่าโสรยายังอยู่ครับเซตขึ้นมาตีใส่บล็อกเลยครับ เจ็ดต่อหนึ่งครับ
ทีมสวนสุนันทาขอเปลี่ยนตัวหมายเลขสิบสองออกหมายเลขสามเข้า
เอาอินชลิตาครับตัวเซต ตัวหลักออกครับแล้วก็เอาหมายเลขสามนะครับคือทพัฒน์กมลลงมาเล่นแทน ครับเซตขึ้นมาลูกนี้เล่นลำบากนิดนึงยังแกะมาเล่นได้ลูกนี้ วิรวรรณนะครับตีดีมาก ก็พอถึงคะแนนที่แปดนะครับก็จะเปลี่ยนด้านกัน แม่บอลแรกของเดือนเพ็ญไม่ดีเท่าไหร่ครับแล้วลัดดาวันนะครับพยายามจะขึ้นไปตีลูกนี้ตียากครับ เพราะบอลบอลที่มาจากจังหวะที่ทางสุมาลัยครับ under มาแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะไกลนิดหนึ่งนะครับ เก้าต่อหนึ่ง เอาครับเซตขึ้นมาตีใส่บล็อกเลยครับสวยมากครับ สุมาลัยประสบสุข วันนี้เนี่ย ถ้าแย่งคะแนนจาก เทคเทคได้แล้วเนี่ยจะมีคะแนนแรกเลยครับ สวนสุนันทา ตัวนี้ต้องฟรีบอลให้ สวนสุนันทาเล่นครับตีมาแต่ว่าไม่ยังรับได้ดี วิรวันวิรวันตีติดบล็อกครับ ขึ้นมาติดข้ามมาก่อนครับติดวิรวันเซตขึ้นมาให้พรพิมลยอดมาครับยังรับไว้ได้ครับเดือนเพ็ญตีบอลโค้งมา ให้วิรวันตีอีกครั้งหนึ่งติดเดือนเพ็ญครับ ต้องเอาข้ามไปก่อนติดมาก ยังได้นะครับโอ้โหวันนี้คะแนนนี้สนุกมากครับ อีกครั้งหนึ่ง โอ้โหผู้สินเป่าแล้วครับ คือจังหวะที่ขึ้นไปบล็อกนี่ แขนได้ไปถูกเน็ตนะครับผู้เล่นของ แบ็คเทค อี ที ซี ซี สามต่อเก้า เสิร์ฟมา เซตไม้พรพิมลตีใส่บล็อกเนี่ยครับ ต้องการอีกห้าคะแนนนะครับก็จะชนะนะครับในแมตช์นี้
ทีมแม็กเทคขอเปลี่ยนตัวหมายเลขแปดออกหมายเลขหกเข้า
เอานี่อ่อนลงมาครับ แม็กแท็ก อี ที ซี ซี วิรวันเสิร์ฟครับ บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับเจรนุช ขึ้นมาตีสวยมากครับสุมาลัยแต่ว่ายังรับไว้ได้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พรพิมล สิบเอ็ดต่อสาม เอาละครับไหลหลังมาให้สุมาลัยครับตีใส่สรยา พรพิมลครับ ครั้งหนึ่งครับขึ้นมาบล็อกครับติดพรพิมล เซตมาเอ้ารอก็ต้องฟรีบอลข้ามไปครับ
ทีมสวนสุนันทาขอเวลานอกครั้งที่สอง
ขึ้นมาตีลูกนี้ ต้องเข้าข้ามไปก่อนนะครับ ขึ้นมาตีครับมือซ้ายบอลโค้งของพรพิมลนะครับลูกนี้แต่ว่าบอลหลุดออกหลัง สี่ต่อสิบสามครับสุมาลัยสุมาลัยเสิร์ฟ ว่าไงครับ เสิร์ฟออกครับ เป็น match point เลยนะครับสิบ match point ครับ พรพิมลกันบาง พรพิมลเสิร์ฟจี้หาจิรนุชนะครับตัวรับอิสระขึ้นมาตีครับลูกนี้โอ้ตีดีจริงๆครับเดือนเพ็ญอารีเหลือ โอ้โหทำไมมาช้าไปหน่อยครับเดือนเพ็ญ รัตดาวันนะครับจะเสิร์ฟให้สวนสุนันทา รัตดาวันเสิร์ฟแรงออกหลังไปเลยครับแล้วก็กลายเป็นแมทเทค เอ ที ซี ซี ครับ จากอยุธยาครับเอาชนะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาไปได้นะครับ สามต่อสองเซตนะครับ
สิบห้าต่อ
โอ้โหยี่สิบห้าต่อยี่สิบครับยี่สิบห้าต่อสิบสามเอ่อยี่สิบสามต่อยี่สิบห้านะครับยี่สิบหก
ชนะ ท้าด้วยสกอร์สามต่อสองเซต
ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหกครับแล้วก็ สิบห้าต่อห้าครับ ก็ทำให้